ตู้ละสองดอก
สวัสดีครับ ชาวช่อง
รอ
ต่อเตี้ยตีตู้ YouTube สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน
อันนี้ก็ที่แล้วแล้วแม่อันนึงไหม
เช้านี้นะครับ ที่โรงงานผลิตตู้ลำโพงต่อเตี้ยตีตู้
ได้หน่อยแล้วบ้าน่ะ
ก็ กำลังทาสีครับ ตู้สูตรไหม
รถเลยเนี่ย
ลำโพงสูตรไหมครับ สูตรไหม สูตรนอนฟัง สูตรนี้ต้องนอนฟังอย่างเดียว
ฟังยาวเหยียดเลย
นอนยาวเหยียดนั่งฟังบ่ได้ครับ
ฟังคุณนอนไม่ได้ฟัง
ผู้นอนบ่ได้ฟังเดี๋ยว
เราเราต้องวางที่แม่อบต
ขายดีครับที่นี่
เออ
เขาก็แรก
รุ่นนี้ยอดนิยมครับ ขายดิบขายดี
แลกเขาก็แลกขายก็ขายมาได้ไหมครับ
เอออีอีหลีเนี่ย ผู้ซื้อผู้ซื้อไปแล้วนี่บ่ได้ใช้เด้อเนี่ยถ้าผู้อึมผู้
นี่กำลังลงสีครับลงสี
ผู้บ่ได้ซื้อจะได้ใช้เด้อ
บอกกันน้ำแน่แลกเขาก็แลกขายก็ขาย
ตู้สูตรนี้ครับ แลกก็แลกซื้อก็ซื้อขายก็ขายครับแลกเข่าก็แลกมีแนวใดมาแลกแลกได้เบิดตู้สูตรเนี่ย